Let's go Let's go
Did you just forget the melody?
เข้าวัดก็หวังจะได้บุญนะฮะ แต่ถ้าเข้าห้องคุณเนี่ยผมจะได้อะไรฮะ เชื่อ บาซึมบาซึมอ่าเดี๋ยวจัดให้อีกรอบหนึ่งครับผมมา Let's go Let's go โอเค มาแล้วแต่เน็ตไม่ดี แดนแปดนะครับผม ภาพและเสียงชัดเจน จัดไปแดนแปด จะโอนจนกว่าเธอจะรัก โอ้โห โอนมาเลยครับผมพร้อม เลียจนลิ้นด้าน เธอบอกทางบ้านไม่ให้ครบ พี่บอลโต๊ะผู้ชายใครเงี้ยนเหมาหมดค่ะ โอ้โห อ่าผู้ชายคนไหนเงี้ยนนะฮะ ลุมไปเลยลุมไปเลย เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับผมอ่ะ อย่าลืมว่าผมอยู่กับ แอล เอฟ เอ็ม Bet เจ็ดเจ็ด นะครับผมกดไปที่ลิงก์ได้เลย เริ่มต้นแค่ สิบ บาทเล่นได้ทุกเกมครับผมอ่ะ เช็ดเช็คกระจกเช็ด เช็คกระจกเช็ดเช็คกระจกเช็ดเช็คกระ